ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้า นายอำพลพงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาในนามผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดยะลา ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออานุภาพ แห่งพระศรีรัตนตรัย พระบารมี แห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ได้โปรดดลบันดาล อภิบาล และประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพลานามัย แข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนพรรษายิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณ ขจรขจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ